สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฝนจะพาเพื่อนๆมาดูมันฝรั่งที่แฟนฝนปลูกเอาไว้นะคะ ว่าจะมีหัวหรือเปล่านะคะ แฟนฝนแกหยุดงานนะคะ วันนี้แกก็เลยอ่ามาขุดมันฝรั่งให้เนาะเนี่ยค่ะ
Potatoes.
เนี่ย
Take.
<laughs> นี่นะคะเพื่อนๆพอได้กินอยู่นะคะนะเพื่อนๆ แกปลูกทิ้งไว้นะคะเออใหญ่ ใหญ่พอได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆแค่พูด darling ไออ่ะ yeah good อ่านี่นะคะเพื่อนๆพอได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะแต่ยังขุดไม่หมดนะคะนะคะเพื่อนๆก็มีไม่เยอะนะคะเนี่ยค่ะมีประมาณนี้นะคะน่าจะได้ดู ประมาณสามโลนะคะ
Even that gets some. Look. Made a hole in that one.
<laughs> ฮะ
Gone through that one. Hole.
เนี่ยเนี่ยค่ะ
There's more than you think down there. Loads.
หลังบ้านฝนจะเป็นดินดำนะคะเพื่อนๆแต่เนี้ยที่ไม่เยอะเนาะ ก็
That's just one.
แกก็ลองมาปลูกครั้งแรกนะคะของปีนี้เนาะไม่เคยลองปลูกอืมอืมอืมเนี่ย
Sort out that one.
เนี่ย
There's some more.
เสียนช่วงแกหยุดงานเนาะแกก็หาอะไรทำนะคะเพื่อนๆมาก็เลยมาขุดมันฝรั่งที่ปลูกทิ้งไว้นะคะต้นงามมากเลยนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่มากนี่นะคะเพื่อนๆต้องค่อยๆว่าเราไม่รู้เนาะว่าต้องขุดบางทีไปเอ่อไปโดนเขานะคะเพื่อนๆไปโดนมันฝรั่งเนาะต้องค่อยๆเขี่ยเขานะคะเนี่ยอ่า
Oh, no.
อ๋อ
It's only that one.
<laughs> อันนี้หัวใหญ่นะคะเพื่อนๆเนี่ยหัวใหญ่
Oh my god.
โอ้ <laughs> โอ้อ่าต้นไหนที่สมบูรณ์ก็ลูกใหญ่หน่อยนะคะต้องค่อยๆเขี่ยเขาเนาะ ฮะ
Uh, little,
Oh.
little ones though, but I
Yeah.
think they would have got bigger if you left them a little bit longer.
Yeah. อ่า นี่นะคะ ฟรีสไตล์มากเลยนะคะ ไม่ยอมใส่ถุงมือนะคะ
Okay.
<laughs>
Come on, with Oh look,
อ่าโอ้กอนี้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ
loads there. Nice big one. Uh,
เนี่ยค่ะ
two.
โอ้กอเดียวนะคะ อันนี้หนึ่งกอนะคะ
Oh, look at that. That's a big one.
โอ้อันนี้แค่หนึ่งกอนะคะเพื่อนๆ
Another one.
ว้าว <laughs> Careful darling Make sure you not hurt อ่าอืมกอนี้มีเยอะมากเลยนะคะ หมดยังหนึ่งกอนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้แค่หนึ่งกอเนาะ มีเล็กใหญ่ แต่เยอะ เยอะกว่ากออื่นนะคะ เพื่อนๆเนื้อที่แค่นี้เองนะคะ ปลูกได้ประมาณหกกอนะคะ ผลผลิตที่แฟนฝนปลูกเนาะ มันฝรั่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ประมาณหกกอนะคะเพื่อนๆเนื้อที่นิดเดียวเองนะคะ พอได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ ประมาณสามกิโลได้ น่าจะได้อยู่นะคะ ว่ามันมีอันใหญ่แล้วก็มีอันเล็กแล้วมีหัวเล็กเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะหวานเนาะ เพราะว่าปลูกเองแล้วก็ปลอดสารพิษไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะคะ ปล่อยธรรมชาตินะคะเพื่อนๆนิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเอ่อฟักทองนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นฟักทองเพื่อนกำลังออกดอกเนาะ ดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะกำลังเลื้อยขึ้นนะคะ แล้วก็มีแตงกวาเล็กด้วย นี่ค่ะ แตงกวาเล็ก นี่ค่ะกำลังออกนะคะ แตงกวาเล็กกำลังออกแล้วก็ลูกนี้น่าจะกินได้แล้วนะคะ มันเป็นพันธุ์เล็กนะคะฝนซื้อมาพันธุ์เล็กเนาะเนาะกำลังออกดอกนะคะค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝนฝากกดไลค์กดแชร์และฝากเป็นกำลังใจให้ฝนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ <laughs> บาย
Bye bye. Bye bye.